อัปเดตมาอีก เก้า ชั่วโมงจาก map Toilet Tower Defense อืม <laughs> คงจะไม่เป็นอีเวนต์แบบว่าเราฟาร์มเงินเลยใช่ไหม คือพี่ เอ่อ พี่ฟาร์มติดต่อกันมา สอง อาทิตย์แล้วนะ ขอเป็นแบบอีเวนต์ปกตินะ ขอร้อง ไม่ก็เป็นเออ tier แบบไอปลดล็อก tier คล้ายๆกับไอ season pass ก็ได้อะไรเงี้ย เอ้ยแต่ว่า season pass พี่ยังเล่นไม่จบไปเนี่ย เรายังเหลืออีกสองตัวที่เรายังไม่เคยเล่นอ่ะ อ่า ตัวไหนเอ่ย ไอเจ้าคอปกับไอ ไอนี่ปะไอเจ้าไอไททันเนี่ย น่าจะใช่แต่ว่าน่าจะไม่ทันแล้วแหละ อืมอ่ะวันนี้เรามาเล่นตัวละครอีกเอออีกสี่ตัวใช่ไหมหรือสองตัว ที่เหลือจาก ไอ โอ จี ขีดนั่นแล้วกัน มีเจ้า Detective กับเจ้า Dark Blue Suit ทุกคนอืม stun กับเออ stun แล้วก็ splash อีกทีหนึ่งตัวละครใช้ได้แน่เจ้า Detective คือ damage ประมาณ ห้าพันจนถึง สองหมื่น มีระยะวงการ splash คือ หก แล้วก็ระยะวงปกติคือ สิบสามจนถึง ยี่สิบสอง cooldown หนึ่งวิ ดี พี ประมาณ ห้าพันจนถึง สองหมื่น ทุกคน อ่ะ แล้วก็เจ้า Dark Suit อือฮึ damage คือ สองพันจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ระยะวง สิบสองถึงสิบหก cooldown หนึ่งวิ ดี พี ประมาณ สองพันจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน อืมอ่ะลองไปเล่นดู อ่า อันนี้กล่องไอ้กล่องเก่า เดี๋ยวนะ อยู่ในเอ่ย มันเป็นตัว epic ใช่ไหมอ่า น่าอยู่ล่างสุดปะอันนี้เจ้า Dark Suit เอามาก่อนแล้วกัน อันนี้ อืม แล้วก็เพี้ยวตัวปั๊มตังเป็นเจ้าอินฟลูเอนเซอร์เหมือนเดิมแล้วกัน อยู่ไหน อ่ะ ตัวการต้นเกมเราไม่น่า เออ ไม่น่าจำเป็นไหม damage คือประมาณ หมื่นสองพัน แล้วก็ สองหมื่น เอ แต่ว่าตีต้นเกมคือมันตีช้ามากทุกคนตีเป็น splash ใช่ไหมงั้นพี่ต้องวางตัวนี้ก่อนต้นเกม เพื่อการต้นเกม อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราเอาเจ้าราเมงไปหนึ่งตัว แล้วก็เจ้าคอกวูแมนหนึ่งคอกวูแมนอ่ะ โอเคทุกคนประมาณนี้ ไปเล่นในโหมดได้แมนเหมือนเดิมเลย สำหรับใครนะที่กำลังมองหาแหล่งรวมสินค้าต่างๆ เช่นสัตว์เลี้ยงตัวละครหรือ Robux พี่แนะนำเว็บนี้เลย Bew PaKorn ทางเว็บไซต์นะมีระบบให้เลือกซื้อไอเทมหรือตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Toilet Tower Defense หรือ Principal เก้า นะ และยังมีบริการจาก map อื่นๆอีกมากมาย รวมไปถึงระบบการเติม Robux อีกด้วย และตอนนี้นะทาง map Toilet Defense กับ Principal เก้า นะ มีระบบส่งแบบตู้จดหมายที่รวดเร็วทันใจถึงไอดีคุณภายใน หนึ่งถึงห้า นาทีเท่านั้นสำหรับใครที่สนใจนะ สามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย Skip wave auto skip wave ยาวเลยแล้วก็วางตัวตังมาสองตัว อือหืออย่างน้อยตัวละครในอีเวนต์นี้มันก็ไม่ได้แย่ทุกคน ถือว่าใช้ได้อยู่ damage ก็ full ถ้าสมมติเขาไม่ได้ buff ตัวละครนี้พี่ว่า damage ก็จะอยู่ประมาณสักเออสองสามพันละมั้งอ่ะวางมาเลยต้นเกม อืมหนึ่งตัว ตีเป็น splash ใช่ไหมต้นเกม โอเค ระยะวงหก ขอปิดเอฟเฟกต์ก่อนแล้วกัน เออ ลืมอ่าน passive ตัวละครเลยอ่ะ น่าจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง เอาวางเพิ่มมาอีกสามตัว อ่าฮะ เดี๋ยวค่อยอ่านตอนท้ายเกมทุกคน ช่างหัวมันก่อน ระยะวงต้นเกมแค่สิบสามเองอ่ะ สั้นมากเลยเนี่ย อ่า โอเค skip wave อัปเกรดมาสามร้อย อันนี้สามร้อย แล้วก็อีกสามร้อย น่าจะเคลียร์ได้อยู่แล้วมั้ง มั้งนะทุกคนทำไมระยะเออระยะวง splash มันสั้นอย่างวะ เอ๊ะ ไหวไหมเนี่ย หรือว่าต้องวางเพิ่มครับ เอาโอเคเดี๋ยวพี่วางเพิ่มแล้วกัน อ่ะ เฮ้ย splash จริงไหมเนี่ย เหมือนไม่ splash เลย อัปเกรดมา อืมสามร้อยแล้วก็นี่สามร้อยอ่าพี่เริ่มอัปเกรดเลยแล้วกันรู้สึกว่าน่าจะไม่ไหวทุกคนถ้าสมมติเออมัน <laughs> มันจะเป็นอย่างนี้อยู่นะอัปเกรดกันแรกชื่อกันหกร้อย damage มา หนึ่งพัน เพิ่มระยะมาหนึ่งอัปเกรดเลย อืมค่าต่อไปคือชื่อหนึ่งพัน damage มา สองพัน แล้วก็เพิ่มระยะวงมาหนึ่งอัปเกรดมาน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนมาโอเคเหมือนเดิมอ่าหลุดไปหนึ่งตัวไม่เป็นไร อู้ตัวละครเล่โคตรเยอะเลยอะไหวไหมเนี่ยโอ้โหหลุดแฮะอ่าเดี๋ยววางเจ้าคอกวูเมนมาหน่อยแล้วกันอ่าตรงนี้หนึ่งตัวหลุดไปน่าจะไม่เป็นไรหรอกถ้าเข้าบ้านไปน่าจะมีปัญหาปะเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยววางเพิ่มนี้มัน splash ยังไงวะแต่มันเคลียร์ไม่หมดนะเว้ยเออ ไม่เคยคิดเหมือนพี่ไหม <laughs> อ่าเก็บต้มตังมาอืมพันสองแล้วก็อันนี้อีกพันสองแล้วก็อัปเกรดมาเพิ่มอีกพันสองอ่ะฮะโอเคนี่เคลียร์ได้ค่าต่อไปคือใช้เงินสองพันห้าร้อย damage มาห้าพันเพิ่มระยะวงสามอ่ะรอเงินแป๊บนึงทุกคนเนี่ยมันเหมือนเออมันก็ splash นะเว้ยแต่ว่าทำไมบางตัวแบบพวกตัวเล็กมัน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 ผ่านไปโง่ๆเลยวะ อัปเกรดมาสองพันห้าอุ้ยตีช้าเนี่ยไม่ธรรมดาอ่ะเดี๋ยวพี่วางเพิ่มแล้วกันช่วยเคลียร์นึกว่าตัวละครจะไหวแต่ที่ไหนได้โอ้โห <laughs> ตีช้าเกินไปอ่ะลูกนี้พี่เอาไอไอ rainbow มาด้วยดีกว่าอัปเกรดเพิ่มมาอันนี้หนึ่งพันสองมีตัวไหนยังไม่อัพไหมเปิ๊บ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 อันนี้อ่ะพันสองอัปเกรดมาอันนี้เคลียร์ได้มันมีทั้งหมดกี่ขั้นเลยสองหมื่นขั้นต่อไปน่าจะตันนะทุกคนระยะวงยี่สิบสองก็ค่อนข้างสั้นนะเฮ้ยไม่ธรรมดาตัวนี้เหมือนตัวละครมันเน้นไว้เล่นกับเออพวกโหมดไอ hard อะไรพวกนี้ไหมไม่รู้ว่าในแมวมันจะผ่านหรือเปล่าอ่ะค่าต่อไปคือชื่อกันห้าพันเพิ่ม damage มา เจ็ดพัน เพิ่มระยะวงสี่อัพเก็บไปเลยเพิ่มโอเคทุกคนตันแล้วนะเดี๋ยวขายนี่ทิ้งแล้วก็เดี๋ยววางเจ้าดาร์กสูตรงตรงอ่ะตรงนี้หนึ่งตัวเจ้าดาร์กสูตนะค่าแรกคือชื่อกันหกร้อยเพิ่ม damage มา สองพัน เพิ่มระยะวงสองอัพเก็บไปเลยอืมระยะวงแคบมากอ่ะค่าต่อไปคือชื่อเงิน หนึ่งพันเพิ่ม damage มา สามพันอัพเก็บไปเลยอืมค่าต่อไปคือชื่อเงิน สองพันห้าร้อยเพิ่ม damage มา ห้าพัน เพิ่มระยะวงสองอัพเก็บมาเปิบโอเคโดนตาและสองตัวโอ้โหไหวไหมครับเนี่ยตัวละครสองนี้อ่ะเดี๋ยวขายนี่ทิ้งแล้วก็อัปเกรดไอ้เจ้าเออคอกเมนมาพันห้า สามพันลด cooldown เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวมันจะไม่ไหวลด cooldown เป็น ศูนย์จุดแปดสองหนึ่ง วิอ่ะรอรออีกขั้นหนึ่ง เก้าพัน damage มันก็เยอะนะเว้ย splash ก็ตีเป็น splash แต่อ่า splash จริงป่าวว่าทำไมมันเออ <laughs> ลืมลืมว่ามันมีปัญหาเนี่ยคือทำไมมันยิง splash แล้วมันดูเน่าๆวะอ่านี่เก็บมาเก้าพันลด cooldown เป็น ศูนย์จุดเจ็ดแปด วิอือฮึแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เจ้าราเมงอาหาพื้นที่ในการวางก่อนอ่ะตรงนี้แล้วก็วางเพิ่มอีกหนึ่งตัวอ่าเก็บเจ้าราเมงมาห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน สองพันโอเคทุกคนตัดแล้วอ่าเพิ่ม damage เป็นจากเท่าไหร่เอ่ยจาก สองหมื่น เป็น สองหมื่นสี่พัน อือฮึแล้ว cooldown เป็นเอ่อ ศูนย์จุดเจ็ดแปด วิอ่ะประมาณนี้อืม passive ตัวละครเราคงเออเราคงไม่ต้องอ่านแล้วมั้งหรือว่าจะอ่านดีเข้าดูสักนิดนึงก็ได้แป๊บนึงทุกคน เดี๋ยวพี่มา อืม รู้สึกว่าไอ้เจ้า Dark Suit เออ จะมีแค่ skill stun ทุกคน เป็น stun อ่าสี่วิทำให้พวก Skibidi stun ไปสี่วิ ส่วนไอ้เจ้าเออไอ้ Deductive ก็คือเหมือนจะเป็น stun เหมือนกันทุกคนแต่ว่าเพิ่มจากสี่วิเป็นหกวิ อือฮึแล้วก็มีการยิงเป็น splash แต่ว่ามันก็ไม่เหมือนเป็น splash สำหรับพี่นะ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวละครไอ้เจ้า Skibidi เนี่ยมีเลือดต่ำกว่า หนึ่งแสน จะสูญเสียพลังชีวิตก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีมั้งอ่ะ passive มีมานี้ไปทุกคน skip wave อ๋อต้อง skip wave ยาวเลยแล้วก็พี่ขออนุญาต เอ็ก พี หนึ่ง wave ที่ห้าสิบแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องเสียมากทุกคนแปะ อ่ะ wave ห้าสิบสักที ถ้าสมมติพี่เออเปิด auto skip ยาวนี่คือแพ้แน่นอนทุกคน เพราะว่าตัวละครมันไม่ไหวอ่ะ คือพี่ลองหลายหลายวิธีแล้ว พี่ต้องขายเจ้า Dark Suit ออกไปอ่ะ วางแค่เจ้าไอ้ Deductive ก็พอแล้ว คือตัวละครมันไม่ไหวทุกคน damage มันก็มันก็น้อยอ่ะแถมตีธรรมดาอีกอะระยะวงก็แคบอ่าโอเคบอสบอสเลือดประมาณห้าล้านไหวไม่เอ่ย ไม่รู้อ่ะ ไหวไม่ไหวก็ต้องดูเอา น่าจะไหวแหละ โอ้โหอย่างน้อยตัวละคร epic มันก็สามารถผ่านในหมดได้แม้ได้ แต่ว่าถ้าสมมติเราจะเอาเอาเอามา เอ เอฟ เค ก็พี่ไม่แนะนำนะ <laughs> Easy ทุกคนไปทุกคนกลับสู่หน้าล็อบบี้ของเราดีกว่า อ่ะคุณประมาณนี้ก่อนจบพี่ไป พี่ว่าเออพี่มีจำนวนเงินไอ โอ จี เข็บอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน พี่ว่าพี่แจกกล่อง โอ จี เข็บแล้วกัน ทั้งหมดประมาณอ่า หนึ่งหมื่น coin ก็ได้ประมาณสักห้าคนละมั้งสิบกล่องห้าคนทุกคน งั้นพี่จะแจกกล่อง โอ จี เข็บให้กับเออคอมเมนต์ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วกันนะอ่ะงั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ฮะ สุดไม่ได้ฮะ